ได้เวลาป้อนข้าวลูกสาวหล้าอีกแล้ว กินเก่งแก้มตุ้ยตุ้ย แซ่บหลาย แซ่บบ่ยาย
แซ่บเลยนึ่งผักเนี่ย
ของโปรดคือนึ่งผัก นึ่งผักนะคะ มีถั่วฝักยาว มีผักก้านจอง ผักกาดเนี่ยกินหมดละนึ่งให้ อันนี้ผักสด ลาบ ส้มผัก วันนี้เมนูผักๆนะคะ อันนี้ขากบ คุณทรายค่ะ เมนูวันนี้ คุณยายแม่จะต้ม ลาบกับผักสด กินเก่งกินได้ กินแซ่บ อร่อย ของชอบนึ่งผัก กับลาบงัว 87 ปีแล้ว
บอกไว้แล้ว
บอกเจ้าน่ะ แซ่บบ่ แซ่บ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
นึ่งผัก
นึ่งผัก นึ่งผักกับหยัง
กับหยังไม่กินสิเนาะ
กับหยังกินซื่อๆน่ะ ตาบ่เห็นแล้วหวือ กินอร่อย กินเก่ง ของโปรดคือนึ่งผักกับลาบงัว ลาบงัว คั่วให้ก็ไม่กินนะคะ บอกว่าฝาดไม่ยอมกิน อันนี้ส้มผัก วันนี้เน้นผักนะคะ ต้มถั่ว ป้าสารให้มา อันนี้ผักกาดน้อย อันนี้ขากบ
ผักกาดยังบ่นึ่งมันเบิด
ลูกเขยซื้อมา นึ่งไว้อยู่ เอาไว้กินมื้อสวยมั่ง นึ่งครึ่งหนึ่ง เอากินดิบครึ่งหนึ่ง เอาไว้กินกับลาบ นึ่งหมดแล้วจะเอาไหนกินกับลาบ กินเก่ง อร่อย กินอะไรก็อร่อย กินแซ่บกินนัว น้ำหนัก 85 แล้วมั้ง จะ 90 แล้ว ป้อนกินทั้งวัน นี่มีขนมด้วย นี่ของโปรดนี่ ทุกนัดจะต้องซื้อมาให้ ชอบ ฟันเต็มปากอยู่เลย 87 นี่ กินทุกนัด วันพฤหัสกับวันอาทิตย์จะต้องซื้อให้ ชอบกิน ของโปรด ชื่ออะไร ฮะ ยายชื่ออะไร ยายชื่ออะไร จำชื่อตัวเองได้ไหม
ยายร้อนกับไว้
ยายท่อนคำไวยังจำได้อยู่ อายุเท่าไหร่
มัน87 ปีแล้ว
87 ปีแล้วหูดีตาดี ฟันเต็มปาก กินข้าวเก่ง
เลี้ยวเต็มมา
นี่ดูของกินแต่ละวันเนี่ย ชอบกินนึ่งผัก ชอบกินผัก
แม่ไม่เจ้ามาว่าจะกินบ่มีเกี้ยวเกี้ยวหมดแล้วก็ ใส่ยาสีฟันตั้งแต่ตั้งแต่ไม่ค่อยเอาก็ แม่ไม่เจ้า
บอกเด็กๆ อายุ50 ปี ฟันก็ไม่มีแล้ว แม่87ฟันเต็มปาก ไปบอกเขา แซ่บแซ่บกินข้าวได้ ยายท่อน ลูกสาวล่า 18 ปีแล้ว 17 ปีแล้วติดเตียง เดินไม่ได้ แต่กินได้